มาหาเด็ดกะเพราค่ะ <laughs> แต่ต้นเนี้ย ต้นตำรับของบ้านมันแห้งเหี่ยวหัวโตไปหมดละ เดี๋ยวเราต้องเลาะหาตามพื้นค่ะ มันต้องมีตามพื้น นี่ไงเจอแล้ว <laughs> เด็ดได้เนาะ ต้นยังเล็กอยู่ขอนิดนึง หา แล้วเดี๋ยวเราหาตรงอื่นก่อน เผื่อจะมี โอ้ นี่ไงเจอแล้ว นี่อี ไปผัดกะเพราให้หลานชายไปทำงานค่ะ ต้นมันยังเล็กอยู่แล้วเอานิดเดียวพอเนาะ มาตามหาแถวว่านหางจระเข้สิเผื่อมี <laughs> นี่ไง นี่ไง มีหน่อยนึง หน่อยนึงก็ยังดี ขี้เกียจไปตลาดค่ะ เราใช้นิดเดียว ชาบู ชาบูมาแจม ชาบู มาช่วยมาหากะเพราหน่อย จะมีอีกไหมตามแถวเนี้ย น่าจะไม่มีแล้วนะ โอเค